บ้านฉางเลยอย่าไปโทษเขาเลย
ครับ
โรงงานมาสมัยก่อนชาติชายอะไรก็ลงมาขี้ก็ลงมาเหม็นก็ลงมาแต่เดี๋ยวนี้โรงงานที่ลงใหม่ๆเนี่ยเขาปรับปรุงหมดแล้ว
ครับ อืม
IRPC ของผมเนี่ยทำไมซี้กันเพราะว่าผมไม่ต่อต้าน
อืม
ผมบอกคุณมาสร้างอะไรคุณทำให้ดี
อืม
ไม่ให้มลภาวะตกค้างสิ่งแวดล้อมดีโอเค อย่างสวนพระเทพ สมุนไพรทำไมโรงงานปตท.อยู่หน้าสวนเลย
อืม
ทำไมไม่มีปัญหาปลาว่ายกันสบายนี่ทำไม
อืม
ทำได้แต่มันต้นทุนสูงร่วมกันได้ โรงงานกับธรรมชาติมันร่วมกันได้ต้นไม้เราจะโค่นเป็นเขาหัวโล้นอย่างเงี้ยไม่ถูกต้องโลกมันเปลี่ยนแปลงร้อนจัด35 32 องศาร้อนมากเลย
อืม
เห็นไหมเนี่ย โลกมันเปลี่ยนแปลงของมันโดยธรรมชาติ ของมันแต่ว่ามนุษย์ไม่ได้เข้าใจตรงนี้
อืม
ทำไมอีสานเป็นมะเร็งกันเยอะมีโรงงานป่ะ
อา
ผมยกตัวอย่างเนี้ย
อืม
อยากเห็นโรงงานกับชุมชนอยู่ร่วมกันได้ โรงงานที่จะมาสร้าง ต้องบำบัดมลภาวะของเสียเนี่ยให้เป็นของดีให้ได้
อืม
แล้วโรงงานก็จะอยู่กับชุมชนชุมชนก็ต้องอาศัยโรงงาน โรงงานก็อาศัยชุมชน มันต้องพึ่งพาอาศัยกัน
ครับ
ใช่ไหมคนในโรงงานก็คนของชุมชน เนี่ยผมคิดอย่าง
อืม